ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผมอ่ะมื้อนี้เราก็มาอยู่กับคอกควายพ่อไก่คือเก่าเนาะครับผม
เออเก้า
อ่ะคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเอามื้อนี้มี
มีหยังมา
ของ <laughs> มีของแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอพี่น้องว่ามื้อนี้พ่อ
มีควาย
โอ้มีควายคือเก่าเด้อพี่น้อง
ราคามีควายทองสองตัว
โอ้เป็นแม่ท้องเนาะครับเนาะ
บาทนี้ไอคลิปนี้เป็นคลิปที่สองร้อยยี่สิบเก้า
ครับผมล่ำผิดเนาะ
เมื่อวานนี่ล่ำผิดอีกแล้ว
<laughs> ล่ำผิด <laughs> วันที่เจ็ดครับ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ด อันนั้นบักท้ายเนี่ยก็บอกผิดกับผิดล่ำกับล่ำผิดไปล่ำกันฮอดซอดแจ้งตัวนี้
เอา เอา ก็แสดงว่า เอฟ ซี เขาเจ้าก็ยังติดตามคือเก่าเนาะเออก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม
ติดตามหางเทียเรื่องมีดีนี่บ่เป็นทำตา
ครับก็ให้ขออันนี้แหละครับผม
เออลืมลืม คลิปเมื่อนี้เป็นวันคลิปที่วันที่เจ็ด
ครับ
กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีพี
อืม
ที่สองร้อยยี่สิบเก้า
ครับเอาบาดนี้
คือสิบ่ผิดดอกที่เมื่อนี้เอ้า
โอ้มาใหญ่แต่พ่อมื้อนี้
จักเทียแน่
<laughs> เพิ่นส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ร้อยร้อยสี่สิบสามบวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสามบวกลบ
พอใหญ่กายหาควายสูงร้อยสี่สิบขึ้นให้ควายได้ได้แล้ว
<laughs> ตัวพี่น้องเอาอ่างใหญ่เนาะพ่อเนาะเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อนี่
ฮะ
ลูกจักตัวแล้วครับ
สองตัวตัวสามค่าทอง
โอ้ตัวที่สามในท้อง
ดิ้นดึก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 แล้วนั่น้
โอ อ่างเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาให้เบิ่งเบิ่งต้นเบิ่งเบิ่งความอ่างเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอ็ง
โอ
อืม้ หาคักได้คักได้เนี่ยบัว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งท้องเพิ่นจุนพี่น้อง
เออ
อ่างเปียดออกมาแล้วเด้อพี่น้องจนโยดเนาะครับเนาะเอาแล้วลูกตัวก้อนเพิ่นนี่เดี๋ยวพ่อเป็นลูกตัวผู้คือตัวเมียครับ
อ่างศิลา โลโลโลกตัวผู้
โอ้เป็นลูกตัวผู้
ตัวแรกตัวแรกเป็นตัวแม่
โอ้ตัวแรกเป็นตัวแม่
แม่นตัวสองเป็นตัวผู้
โอ
ลูก้ดูนั่นตาตาไปนี่นี่
โอ้แสดงว่านี่แยกลูกออกไหมทีนี่พ่อ
แยกลูกออกไหม
มันมีแต่สีอ้วนตัวนี่พ่อ
บาทนี้ต่อไปกับสีอ้วนเลยบาท
โอ้นี่ผู้ใดเอาไปนี่คือไปฉีดบำรุงเนาะ
เออ แม่น
ฉีดยาบำรุงเพราะว่าเพิ่นเพิ่นออกลูกไหมเพิ่นแยกลูกไหมว่าตรงๆรถครับพี่น้อง
เว้ยตัวเถิกมัน
โอ้
ดูเดียวนึงขาแม่เพิ่งมันตัวนี่พอพอพันจัมโบ้เพิ่นน่ะ
<laughs> ครับผม เพราะว่าลูกลูก
อ่าบักเลี่ยมโบ้เพิ่นน่ะ
ลูกตัวแยกไปนี่เพิ่นได้จักเดือนพ่อได้
เออได้สิบสอง
ฮะได้จักเดือนก็พอลูกลูกตัวแยกออกไปไหม
โอ้ยได้บ่พอสิบเดือนดอก
อืม
ไม่
แสดงว่านี่
ได้เจ็ดแปดเดือน
ควายน้อยตัวแยกออกไปนี่อยู่ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นได้เจ็ดแปดเดือนแต่ว่าเพิ่นก็ยังกินนมแม่แม่เพิ่นเลยจากส่งจอยตกน้ำเลี้ยงบ่แม่นตกน้ำเลี้ยงหญ้าเพิ่นดีอยู่แต่ว่าลูกเธอเพิ่นดูดนมอยู่
โอ้ โอ้ ธรรมดา โอ้เพิ่นลูกเพิ่นกินนมเนาะเพิ่นก็เลยธรรมดาแล้วพี่น้องควายกินนมเนาะครับเนาะอืม
แม่น ไว้กินนมมา
บ้านนี้เอาออกจากเอาแยกลูกไปแล้วมีแต่สีอ้วนนะพี่น้อง
เป็นกล้วย แม่นเป็นกล้วยตัวนี้แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรเด้อแม่เด้อ
โอ้เป็นสายเพชรอุดรเนาะโอ้ทรงเขาวงพระจันทร์นะพี่น้อง
พี่น้องอืมมึงวงเขาเพิ่น อืม
หัวนี่หัวนี่สีสีหมอทองเนาะ
นี่นะ แม่น
หมอทองแดงพุ่นละพี่น้องอืมหมอทองแดงครับผม
อืมมีมีอยู่
นี่พี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้อง
อืม เป็นกล้วยสายทั้งเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้ออืม
ปาก พี่น้องเบิ่งปากไงเนาะ อู้ใบหูขาวนี่พี่น้องนี่เขาเอิ้นสายเพชรทางเพชรอุดรเนาะครับเนาะใบหูขาวเบิ่งตาแต้มบ่พ่อ
แม่น อืม ตากาแต้มแน่อยู่
<laughs>
ว่ามีหมองจำ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเอา
เอาคุ้ยเราเก่าขายเพชรอุดรอยู่
ครับแม่นอยู่นี่นี่ได้จำหนึ่งพ่อจำหนึ่งอยู่นี่เด้อ
เออจำหนึ่งอยู่
เออแล้วก็ข้อเพิ่นก็มีออกสีอยู่ครับผมนี่มีอ่องอยู่เด้อครับพี่น้อง
แมนแมน อืม แต่ว่าลูกบักเทกตัวนั้นทอดพอเบิดดิ
โอ้
เออ
ลูกเพิ่นนี่อัตลักษณ์มาเป็นบ่พ่อโตก่อนเนาะ
แมนลูก ลูกเก่าเจริญ
ครับเบิ่งหน้าอกพี่น้อง โอ้มาจับเชื่องนี่เด้อพ่อ
ยังยังยัง
โอ้มาสูงเนี่ยสูงเนาะ เบิ่งนี่สูงบังคนน่ะโลดเบิ่งในพุ่นเลย พี่น้อง อ้าตัว
อ่างอ่าง
เอามีแต่สิอ้วนแล้วเนาะต่อไปนี่บานนี้พี่น้อง
แมนอ้วนอ้วนอ้วนแท้เลย
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งขวัญจอง
เลี้ยงกินยานี่เขารับประกันการกินยาเลยคุ้ย้ตัวนี้
โอ นี่พี่น้องขวัญเพิ่นจับดีเด้อครับ
อ่า วันตัวนี้เกี่ยวมาทางนี้ตกสวาบปาบยิง
พี่ นี่เกี่ยวมาพี่พี่น้อง ตกลงพี่พี่น้องเบิ่ง
อืม
ขอแข้งขอขาเนาะนี่กำไรพี่น้องมีกำไรอยู่ด้วยครับนี่
อืม เบิ่งนมเพียงนมเพิ่นยังไข่ๆอยู่ลูกเถิกหีดนม
ครับนี่ นี่นมนมนมเพิ่นไข่อยู่เนาะครับนี่นี่
อืม
ครับก็คือแยกลูกออกมานี่เบิ่ง
ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับโอ้เบิ่งเรียบหน่อยพี่น้องเรียบหน่อยซักคนดีเบิ่งเรียบทั้งหน้าพี่น้อง
เออ ลูกตัวที่สองเป็นตัวเถิกเพิ่นดูดนมมันเลย จากจอยเนี่ยก็ธรรมดาอืมเพิ่นหีดนมอืม
เอา เอาให้ ให้ชัดเจนเลยเนาะ ครับผมนี่มีแต่สีอ้วนเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้มาหูแต่ละพ่อพูดนะ
โอ้โห จับใบใส่คุยไงจังที่จับใบได้สะดวกฝากเด็กหน่อยผู้เฒ่าเลี้ยงไว้สบายเออที่ละเออ
นี่พี่น้อง ไอ้อ่างแล้วบ้านนี้สถานะที่เพิ่นท้องเดี๋ยวนี้เพิ่นท้องก็พอได้ครับ
ห้องภูเขาไฟ
โอ้ท้องก็พอภูเขาไฟ
ได้หาเดือนกลัวแล้วที่เขาหกเด้อพี่น้อง
ป้าพี่น้อง ภูเขาไฟเนาะพ่อเนาะ
ภูเขาไฟทั้งพุ่นละทั้งภูเขาไฟบุรีรัมย์ศรีสะเกษพุ่นละ
<laughs> โอ้หาเดือนกว่าแล้วนะครับ
โอ้ยบ่เป็นธรรมดาเด้อภูเขาไฟ
โอ
เออ้ถ้ามันย่ามระเบิดมานี่เว้ยตัวไผตัวมันเด้อ
<laughs> เอาพี่น้อง
บ่เป็นธรรมดาเด้อภูเขาไฟ
เอาไปรุ่นเอาเนาะจักสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะครับเนาะมานี่
แม่นหางเทียมันก็ซับกันนี่พี่น้อง
โอ้
มันจะเป็นแม่เถิก แล้วก็แม่เถิกไปจังซี่นะ
อืม
เออ
ครับผม
แต่ว่ากันแล้วแต่ดวง
หายากเด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นกล้วยสูงๆเนาะครับเนาะซุมื้อนี้
อ่า ซื้อหนึ่งได้สอง
ก็คือว่าเอาไปนี่พี่น้องก็ไปบำรุงเนาะไปบำรุงไปฉีดยาบำรุงเพิ่นแต่ว่ายาฆ่าพยาธิพี่น้องอย่าเพิ่งไปฉีดเด้อครับเพราะว่าเพิ่นม่านเนาะเพิ่นเพิ่น
แม่น ยาฆ่าพยาธิไอเวอร์แม็กเอฟห้ามฉีดเด้อค่อยม่านเด้อค่อยมีโรคจะฉีด
ครับผม ถ้าเป็นกล้วยแม่ม่าน
กัดฉีดฉีดได้ได้ค่าตัวสั้นเด้อพี่น้องเด้อยาบำรุง
อย่าเพิ่งฉีดครับผม ครับฉีดบำบำรุงเนาะ
แมน
ครับผม
อืม
โอ้พี่น้อง
อืมกล้วยร้อยสี่สิบหายากยากพี่น้องข่อยก็บืนซื้อข่อยก็ว่ามันงาม
เอา เบิ่งสันดังพี่น้องเบิ่งสันดัง
อืม เฮ้ยอย่าไปลูกห่วย
<laughs> มันสิบาดมือบ่พ่อ
กี่บาทมันกี่บาท
โอ้ยพี่น้องคน
เฮ้อห่วย
เออ เนี่ยๆๆมันสิบาดมือ
ว้าย อังกันนั่นดูอืมเพิ่นก็ได้วาดได้ส่งความอ่าง
พี่น้องเบิ่ง นี่เพิ่นเพิ่นขาดเนี่ยแต่ความสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนลูกเถิกเพิ่นเสื่องเก่าจะเลื่อนไปดิของบักกันเพิ่นบ่บักแรมโบ้เพิ่นน่ะ
อย่างอื่นเพิ่น โอ้ตัวที่ลูกเพิ่นบ่ให้มานี่
แมนบ่ได้บ่ได้แต่ความใหญ่ความโยกของแม่แต่ว่าอัตลักษณ์ออกพอเบิดดิ
อื ม โอ้ตัวก้อนน่ะเนาะ
นี่ แมนแมนแมนตัวลูกสุดท้ายตัวบัดโดดนมอยู่นั่นบักแรมโบ้เพิ่น
โอ้ บ้านนี้ ในท้องนี่ก็คือภูเขาไฟนี่
ภูเขาไฟ
จักสิออกมาเป็นจังได
แม่
อืมเอาพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับบัดนี้
พุ่นละภูเขาไฟก็ชื่อเสียงโด่งดังทางอีสานใต้เฮาพุ่นละเด้อ
โอ้ มันก็สิบ่ห่วยอย่าให้มันระเบิดเด้อภูเขาไฟนี่
ว้ายโด่งดัง
<laughs>
อ่ะดีๆดอก
เอาพี่น้องหัวนมดีเด้อครับเต้านมดีครับนี่พี่น้อง
พอพันดีเบิดพี่น้องเอ้ยอ่ามีชื่อมีเสียง
อืมเต้านมดี ครับผมนี่เรียบน้อยข้างหลังครับผมหางก็ถือว่าโอเคเนาะพ่อเนาะ
อืม โอเค
เอาเราปานนี้เปิดราคาเพิ่นไว้หลายปานใดพ่อ
เอาคะแนนให้คอยเปิดอีกจักเที่ยวนี่เด้อ สิบเอ็ดจุดเก้าคะแนน
โอ้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ราคานี่ต่อรองอะไรคือเก่าเนาะพ่อ
ต่อรองกันได้เบิดนี่ละข่อย้พ่อใหญ่ไก่
โอ ก็คือนี่ซื้อ หนึ่งในสองเนาะพ่อเนาะ
ซื้อหนึ่งได้สอง
สำหรับความสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ก็พ่อ
ร้อยสี่สิบสาม
โอ้อยู่ร้อยสี่สิบสามบวกลบเนาะครับเนาะ
บวกลบแมนแมน
ครับเพิ่น
กล้วยแมน
เพิ่นกระท้องแก่แล้วเด้พี่น้องท้องห้าเดือนนี่ก็ถือว่าท้องคอตีนคอเท้าเพิ่นก็โยดลงมาเนาะ
ท้องแก่ ก็ก็ถือว่ากลางๆ
ครับ
ก็ชั่วว่าแปดเก้าเดือนเห็นว่าเพออกเลยต่อไป
ว้ายใบ
บาดนี้
ยิ่งสิโยดลงหักมันเนาะพ่อ
แมนลูกเพิ่นเศร้าดูดนมหรอ
โอ
อ่าเพิ่นบ่ได้หีดเลียดหีดเนี่ยเพิ่นแล้วเพิ่นก็อ้วนเด้บาดนี้
้ โอ้มีแต่สีอ้วนเนาะ
แมนแมน
เอาพี่น้องมักกะโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อราคานี้เฮาก็เอาบ่เบิดแน่นอนเนาะครับเนาะ
บ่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 พูด
เออเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งการกินยาพี่น้อง
คอยรับประกันการกินยา อ่ากล้วยแม่นี่
<laughs> นี่คือเพิ่นเอาลูกออกใหม่เนาะ
แมน กินยาดีคอยให้กินเบิดสามรสแล้วตั้งมาเศร้านี่
เอามานี่พี่น้อง
ละ
จนจนอิ่มแล้วเด้อพี่น้องนี่จนโยดเบิดแล้วเนาะ
จนโดดเบิดแล้วยาคอยป่วยหลายหลาย
เอานี่ให้เบิ่งคักๆเลยครับบัดนี้ให้เบิ่ง
อืม อืมกินกินนี่ละกินกิน
เอาไปใส่เนื้อใส่หนังเอาเด้อพี่น้องเด้อโครงสร้างเพิ่นนี่ได้มาเต็มเนาะ
อืม แมน
โครงสร้างได้ความใหญ่ความสูงพี่น้องอืม
กล้วยร้อยสี่สิบนี่ก็ราคาอยู่ซ้ำนี่แต่ว่าก็ต่อได้คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หายากครับผมราคา
เออขันมักก็
ถ้า
ต่อกัน
ห่วยบ่ว่าแต่ ร้อยสี่สิบแล้วพอเอ้ยร้อยสามห้าสามหกสามเจ็ดไปนี่ก็
อืม แมน
เอาพี่น้องก็เบิ่งเอาความงามความนั่นของเพิ่นเนาะ ครับผมเอา
เป็นแม่ใหญ่แม่บอกได้สบาย
ครับ
คอยรับรองว่าลูกลูกเพิ่นนั่นน่ะลูกสองไอ้ ลูกตาลูกเถิกเบิ่งตาลูกเถิกคอยเห็นตาลูกเถิกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ลูกโตตัวที่หนึ่งนี่บ่เห็นเห็นแต่เห็นแต่ลูกตัวที่สอง
แต่ว่าตัวแม่นั่นแฮงคักเพิ่นว่าตัวที่สองเป็นตัวเถิกเซิงเก่าจะเลื่อนไว้
โอ้ โอ
บัก้แลมโบ้เพิ่นเพิ่นบ่ขายคอย
แต่ว่าตัวที่สามนี่เอาไปรุ่นเอา
ไปรุ่นเอาอยู่กับหมู่เจ้าเด้อบัดนี้
เอามานี่เอาเอาพี่น้องยังไงมักยังไงก็โทรมาสอบถามพี่น้อง
อ่ะ
โทรมาต่อรองกันเบิ้งครับผม
อ่ะ
สำหรับร้อยสี่สิบสามบวกลบเนาะครับเนาะเอา
มาบัดนี้ มาตัวที่สอง
เอาแม่ที่สองครับผมบาทนี้
อ่า โอ้ต่างกันคักว่า ฮะ หุ่นยาวปานรถไฟบัดนี้
ถุงขาไม่พ่อมาขาวเดี๋ยวพ่อ เบิ้งนี่แหละถุงขาเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย ปุ่นเบื้องท้ายพี่น้องสวดหมู่กูกอยู่บัดนี้ป้าโถเอา
ฮะ นี่ละมันจังบ่อึดมองเบ้า
<laughs> เอาบาดนี้
อ่า ความสูงก่อน
ความสูงเพิ่นเนี่ยพ่อ
ร้อยสามสามบวกลบ
สูงอยู่ร้อยสามสิบสามบวกลบ
สถานะอ่านั่งดีๆเออส้ถานะผสมพันธุ์ไว้ครับบึ้มบึ้ม
โอ โอ้
บึ้มจูเนียร์
โอ้นี่คือ เพิ่นท้องบ่พ่อ
ท้องห้าเดือนสิเข้าหกเดือนแล้ว
โอ้ท้องห้าเดือนสิเข้าหกเดือนก็เบิ่มจูเนียร์
แมนแมนก็เบิ่มจูเนียร์
ป้าพี่น้อง
แมน
ครับผม
กล้วยสองตัวนี่มีคลิปกันตัวทองเบิดเด้อพี่น้องกันบ่แก็บใจ
อืม เนาะบ่แก็บใจก็คือ
เพราะว่าพ่อใหญ่ไก่นี่เทิงสีมาจับใบเทิงสีมาจับกล้วยแล้วก็จับไปคอยบ่สะดวก
<laughs> อืมครับบ่สะดวกเนาะแต่ว่าคลิปตัวทองเขามีให้ทุกตัวเนาะพ่อ
<laughs> แม่นนะ คลิปตัวทองมีใบมีหลอดให้
โอ
ผู้เอฟ
้
ซี ไม่อาจสิบ่ฮู้จักแต่ว่าเอฟ
โอ้
ซี เก่าพ่อใหญ่ไก่ฮู้จักเบิดแล้ว
เนี่ยเพิ่นสิฮู้จักเนาะครับผม
<laughs> อ่ะมาเบิ่งบัดนี้
เอาเอาดึงลงมาพี่บัดนี้อืม
มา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 หลานมา
โอ้ตาไม่พอมาแต้มใหญ่แต่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งปากพี่น้องอืม
อืม อ่า เอามันปากกัน
ปาก
ปากข้ามแก้วข้ามขวด
ปากคาบแก้วเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาบัดนี้นี่
ตากะแต้ม
ตานี่แต้มพี่น้องนี่แก้มจ้ำ
แก้มเจ้ากะจ้ำเอามือบังคอบังคอ
นี่พี่น้องชัดเจนเนาะอ่องข้อพี่น้องเบิ่งโอบกพร้าวใหญ่แห้งพี่น้อง
เอา
ข้อนี่สองอ่องเนาะพอเนาะ
แมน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 
โอบกพร้าวใหญ่ๆเลยครับพี่
บักข้าวเต็มปู
เนี่ยทุ่งขานี่เป็นขันเลยเด้อพี่น้องขาว
เออ
เนี่ยจีบเล็บจีบเท้านี่ดีเด้อพี่น้อง
ข้ออ่องถุงน่องขาวอืม
กำไรมีทั้งหลังเนาะพอเนาะมีล่างๆเนาะครับเนาะแต่ว่าถุงเท้านี่ขาวพี่น้อง
แมนแมนแมน เงากล้วยตัวนี้
เง่าเง่าอีหลีพอ
ข้อ สันปลาคอข้อปลาขิง ปลาดู
<laughs> เอาบัดนี้เบิ่งเบิ่งทรงหน้าตาเพิ่นอีกแน่พ่อ
ฮะ มามาละมามาบังกล้องเจ้ามีกล้องซองข้างไก่ไว้ละคำต้น
เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ทรงเขานี่เขาเอิ้นหยังบ่นี่ปลายหูงอนเด้อพี่น้องเด้อปลายหูงอนฟ้อนล่ำครับผม
ไป ไปไปหาย้อนหาเต้ย
ครับ ปลายหูงอนมีขวัญทัด
อืม ขัดขวนทัดมาล่าอืม
ครับผมมีขวัญทัดมาล่าดอกหนึ่งเนาะ
กระดานเขาไงเปิดกว้างอืมมีลูกมาแล้วสองตัวเด้อ
ครับ สัน ลูกสองตัวตัวที่สามนี่คือค่าทอง
ตัวสามค่าท้อง แมน
โอ้สันดังนี่ก็คมแล้วพ่อ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสีบาดมือห่วย
โอ้ยค่อยๆรูปเอาพี่น้องเอ้ยมุกไข่เดี๋ยวซ่ามุกไข่
โอ้ย เอา <laughs>
เอาเบิ่ง
พี่น้องเบิ้ง
ผมสั่ง ความเงาเงาอีหลีพี่น้องเงากล้วยตัวนี้
เบิ้งไทยนี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้งพี่น้องไทยนี่ใหญ่พี่น้อง
เออ
นมสีนมเนาะพอเนาะ
สีนมสีนมขมุกข่อยบ่แถมไปมุเจ้าดอก
นี่เบิ้งพี่น้อง <laughs>
แม่นมุเจ้าอยากได้ข่อยก็บ่แถม
อืมเบิ้งพี่น้องหางก็ถือว่าโอเคเนาะครับนี่นมสีเต้าพี่น้อง
เออ
ครับ
แม่นอยากได้นมไปเพิ่มข่อยก็บ่มีแถมให้มุเจ้าเด้อ
<laughs> โอ้บ่มีแถมให้
แม่น
หาบ่ได้
บ่ ข่อยก็บ่หาซ้ำบัดนี้นี่เบิ่งนี่ขวน
<laughs> เอาพี่น้องเบิ้งเพิ่งขวัญพี่น้อง
นี่ขวนนี่เด้อ
ขวัญจับดีนะครับนี่
เกี่ยวมันจังสิตกสวาบปาก
เกี่ยวมา โอ้สวาบนี่สองขวัญเลยเด้อพี่น้อง
สองขวนเฮี้ยงกันซองลอง
ป้า ดโถ ถือว่าโอเคเนาะพ่อเนาะสำหรับ
โอเค
แม่แม่ท้องเนาะแม่ม่านครับผม
แมนเพิ่น เพิ่นถึงแม้เพิ่นบ่สูงซ้ำอันตัวพุ่นแต่ว่าเพิ่นแห่งได้ได้สัตว์ได้ส่วน
ครับ โอ้เป็นสายพัฒนาเนาะ
อืม เป็น balance กันได้พอดีเป็นสายพัฒนาเบิด
โอ้ ครับ
กล้วย อ่า
นี่พี่น้องเบิ้ง
อืมเอาเบิ่งเบิ่งนี่ล่ะ
ให้เบิ้งชัดๆเนาะพี่น้องเนาะเอาชัดๆเนี่ย
อัตลักษณ์กล้วยไทยมาเบิดกล้วยตัวนี้
ถือว่า
พอไปพอมา
พอไปพอมาพอเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่น
เนี่ยพี่น้องจิ้มจิ้มเพิ่นสองสีเด้อพี่น้อง
เอาเบิ่ง
จิ้มสองสีนี่พี่น้องถ่ายงามขาวพี่น้อง
เอา บาดนี้เบิ่งทุกซอกทุกมุมไป
เอาแล้วราคาเพิ่นเดี๋ยวพ่อ
ราคาไอ้เกษตรกร
หากหญ้าคือหากหากฝอยคือหากแก้วหากหยังพ่อ
หากไหวคือเขาไปไกล
เอา
ราคาซื้อหนึ่งได้สองหกสิบเก้าคะแนน
โอ้เปิดไว้หกหมื่นเก้า
แม่น
ซื้อหนึ่งได้สอง
ราคาปั่นพี่ปั่นน้อง
ตัวสำหรับ แม่พันธุ์แม่บอกใหญ่ๆยาวๆ
แม่น อืม แม่น เออ
เพิ่นอาจสิบ่สูงมากเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเพิ่นได้ความอ่างความยาวเนาะครับเนาะ
หมูหาของใส่เงินล่ะพี่น้องใจหมูเจ้าก็อยาก้ได้ตัวใหญ่ล่ะ
โอ อืม
แต่ว่าเงินหาของใส่เงินเฮานี่เฮาก็เอาตามงบ
<laughs> เอาปล่อยเพิ่นกินหญ้าบัดนี้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งบัดนี้
เอากินเลยบาดนี้ เออเอาเมื่อวานนี่ไปเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ
อืม ครับ
ไอไปแม่โลกก็ไป อันเจริญศิลป์สกล
ครับเจริญศีลเนาะ
ครับ
เอา
ราคาแม่หมูตุ๋นจนว่าเมียแอเล่รับโทรศัพท์เมื่อนี่
เออ <laughs> หมูตุ๋นนี่ขายดีแห้งเนาะ
หมูตุ๋นเนี่ยว่าขาย ขายดีแห้ง
หมูตุ๋นนี่
หมูหมู หมูตุนไปบึงกาฬเด้อเซกา
อืม ครับ
อ่าอันนั้นซื้อพ่อเก่งเด้อออกแม่แพ้ลูกเป็นน้อยเป็นแนว
อืม ครับ
แล้วกาตัวหนึงไปอุบล
อุบลเนาะครับเนาะ
เอ้ยอันแม่กำไร
ครับ แม่กำไรเนาะครับเนาะ
เออปั่นกันไปแต่ละจังหวัดอ่าเอา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งการกินหญ้าพี่น้อง
เอามา
อืม
กินกินกิน ขนาดเจียวกินคักเอานี่ยังกินคักอยู่
<laughs>
มูเจ้ามีปัญญาให้เพิ่นกินบ่อ่า
เออ
อ้วน
นี่พี่น้องเบิ่งรถกัดหวดหวดครับ
ลำเคียงตัดหญ้า อืม เสียงใด
อาจสิบ่สูงมากแต่ว่าได้อ่างได้ยาวเด้อพี่น้องเด้อได้ได้เป็นได้ม่านพร้อมเนาะรับประกันท้องกันเลยเนาะพ่อ
อืม แมนแมน แมนไปไปอยู่ไสนี่แปลนมองหัน
โอ
ช่วย้
นี่แหละพี่น้อง
เอา
ก้มบ่เงยเป็นเด้อพี่น้องนี่ถ้าได้กิน
เอาเอาเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเอาละมันสิยาวเนาะเอา
ให้เพิ่นไปเบิ่งช่องใหม่นะมันมีขอเปรียบเทียบกันอืมตัวใดดีอัน
เอา <laughs>
ตัวใดดีตัวใดใหญ่ตัวใดถือก็ไปเอาหมองหันละ
ครับเอา
เอาไปซื้อกับคนไว้วางใจไปซื้อกับผู้ใดก็ตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องติดตามช่องใบบุญชาแนลพ่อใหญ่ไก่เด้อ
ครับ
ก็หามาพยายามหามาให้มันเสียใจพี่ใจน้อยแล้วก็คิดว่าเสียใจอยู่ดอกจังได้ขายดูขายเร็ว
<laughs> เอาแต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่องใบบุญชาแนลคือเก่าเนาะครับขอควายพอไก่อ่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอา ครับ ครับ คือเก่า สวัสดีครับ